ตรวจไปตรวจตาโควิดนั้นปลาตรวจแล้วไม่คือ
ไม่ใช่หรอกกัดนั่งแข่งมา
อ๋อ ไปรับมีดให้คมกว่านี้เลยไป
คุ้มอยู่เลย
นะ
อืม
เอาเสร็จแล้วนั้น เสร็จแล้วหนึ่งตัวเอาแจ่มจริง
เห็นแล้ว
ตัวที่สอง ตกลงเอามีดเล่มไหนอ่ะ โอ้เอาสองมีดเลย
อืม
เดี๋ยวมีด ทั้งหมดกี่ตัว5ตัว เฮ้สองตัวเก็บไป ไอ้เพิ่งนาทีเดียวมาอู
ไปวางที่ไหนอะ
ฮะ อ่ะ ดูที่โทรศัพท์เครื่องนี้จะถ่ายวิดีโอได้กี่นาที
TikTok กี่นาทีอะ TikTok 3 นาทีเองใช่ไหม
3 นาทีอันนี้เพิ่งได้นาที
ทำไม TikTok มันน้อยจังวะ
สอง
มีดสุดยอดเลย
ทำไมอ่ะ
คุ้ม
คมเหรอแล้วทำไมหั่นพริกไม่เข้าวะ
ประชดไม่ใช่พูดจริง
<laughs> แล้วไม่ยอมรับมันก็คมดิ อันนี้ค่ะ กี่ตัวแล้วเหลือตัวเดียวเหรอ
สอง
โอ้ยีคานถือเลยดิ ดูที่5ตัวจะได้กี่นาที
ไม่ใช่เป็นที่ตลาดหรอกมาวันนี้ที่ตลาดเป็ดเดียว
ดูแล้ว5ตัวตัวละนาทีอ่ะ
ไปบอกแว่นล่ะ ไปบอกแว่นล่ะ
ว่า
นี่คนนี้ทำกันช้า ปลากระพง5ตัวเอาครึ่งชั่วโมงเลย
เอาให้มันหนักเอาให้มันหนักเครื่องเฉยๆนี่นะวะ
อืมใช่ใช่
หนักเครื่องเฉยๆนี่วิดีโอเยอะๆ
ไม่วิดีโอไทยลูกนี่ใช่ไหม มันคิดเยอะไทยมัน เอาที่เยอะแยะ
แป๊บเดียวเท่านั้นในเครื่องเต็มแล้ว ตัวละนาทีจริงวะโอ
2 นาที
แน่ๆ4 นาทีแล้วอันนี้ตัวนี้5 นาทีพอดี เลี้ยวตาผ่านถือแล้วไปทำอย่างอื่นบ้าง สต็อกไม่เซ็ตที
ไม่ทำเอง
4 โมง 4 โมง พอจุดปุ๊บออเดอร์ก็มา ว่าผ่านจุดไว้อย่างนี้เดี๋ยวป้าเก็บเองตรงนี้
สุดเลยอ่ะ
เสร็จแล้ว5 นาทีพอดีมาโอ้ว่าไม่ถึงตัวละ4ตัวละ50 วิ
จริงเหรอ
นี่ เอาให้เต็ม5 นาที
ตัวใหญ่
5 นา